สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิว มีดเล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะ มีดเล่มนี้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ ด้ามปลายด้ามก็จะหุ้มด้วยโลหะนะคะ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก 11 นิ้วครึ่งนะคะ ใบมีดข้างใน ด้ามฝักแห้งค่ะ ไม้แห้ง ปลายด้ามก็จะหุ้มโลหะประมาณนี้นะคะ ใบมีดตอกลายเปลวเพลิงค่ะ ตรงสันมีดจะฝังตะกรุดด้วยนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ ใครที่ผ่านเข้ามาชมแล้วสนใจ อย่าลืมแอดไลน์หรือโทรมาที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะที่ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ มีดเล่มนี้สวยสมบูรณ์ค่ะ ชมรีวิวแล้วชอบก็แอดไลน์มาได้นะคะ ดิฉันรุจิกาญจน์เครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ